อ้าว อ้าวหวัดดีลูก ไอ้หนูอยู่ที่ไหนนะบ้านอยู่ไหนนะ
อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
แล้วก็ แล้วหนู ป่วยครั้งก่อนที่มานี่ป่วยด้วยอะไร
ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะ
แล้วก็หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อสุวารีพันธ์นองทิพย์ค่ะ
หรือ แล้วก็ ปทุมธานีแล้วเบอร์โทรหนูเบอร์อะไร
เบอร์โทร 00828799650 ค่ะ
อ้าวได้ แล้วแล้วก็หนูตอนนี้หนูป่วยเป็น วันนี้มาแก้บนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ มาแก้บนด้วยค่ะ
เนี่ยถ่ายเดี๋ยวจะได้
มาไหว้ปู่
ไหว้ปู่เพราะว่าตอนนั้นมากินหนูครั้งแรกที่มารักษาเป็นมะเร็งขั้นไหนลูก
เป็นมะเร็งระยะ ที่1ค่ะ
เนี่ยโอ้มันก็ง่ายเด็กงั้น
ค่ะ
ง่ายมากเลยถ้ามะเร็งขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะกินยาไปกี่หม้อหนูน่ะ
ก็กินไปแค่2หม้อค่ะ
แล้วก็ไปตรวจดูใหม่นะ
ไปตรวจดูใหม่ว่าไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อเลย
ค่ะ
หมอตกใจไหมล่ะ
ค่ะหมอตกใจ <laughs> ทีแรกหมอบอกว่าให้หนูแบบตัดมดลูกออกไปเลยเนี่ยค่ะ
หรือ ตัดคีโมไปตัดทำไมล่ะ
ค่ะ ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวจะลามไปที่อื่นเนี่ย
เนี่ยหนูเนี่ยไอ้เคสของหนูเนี่ยเป็นเคสที่
หมอบอก
<coughs> จะเป็นตัวยืนยันต่อไปนะหนูหลวงพ่อจะสร้างโรงพยาบาลเขาเรียกว่าแพทย์ทางร่วม
ค่ะ
นะถ้าหากว่าไปตรวจโรงพยาบาลหมอก็จะต้องตัดต้องผ่าต้องอะไรแบบนี้แหละ
ค่ะ
นะแต่ว่าแพทย์ทางร่วมหลวงพ่อเนี่ยก็คือถ้าใครมาตรวจปั๊บเช่น
ค่ะ
หัวใจตีบหัวใจโตหัวใจขาดเลือดไม่ต้องผ่าไม่ต้องบอลลูนกินยาดีท็อกเส้นเลือดเลย
ค่ะ
นะอย่างกับหนูเป็นมะเร็งมดลูกอย่างเงี้ยถ้าเริ่มแรกเป็นอย่างเงี้ย ไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องไปผ่าไม่ต้องอะไรกินมันก็หายแล้วสองหม้อเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ2 หม้อ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแพทย์ทางร่วมเกิดนะเดี๋ยวมาช่วยกันสร้างนะ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลของเรานะโรงพยาบาลของพวกเราเนี่ยแหละหนูมาช่วยเสาสักต้นหนึ่งก็ยังดี
สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างมากมายมหาศาล
ค่ะ
นะแล้วคนต่างด้าวเท้าต่างแดนจะมารักษากันมากเนี่ยกำลังจะลงพื้นที่แล้วอาจใช้งบไม่เกินหน้า500
ค่ะ
ล้านหรอกนะเดี๋ยวจะทำให้ดูให้เป็นแห่งแรกในโลกเป็นแพทย์ทางร่วมเอาคุณจะไปรักษาทางแผนปัจจุบันไปรักษาทางโบราณไปมีห้องแลบมีห้องตรวจมีห้องอะไรได้หมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
นะดีไหมหนูว่าดีไหม
ค่ะ ดีค่ะ
อาจจะ
อนุโมทนาบุญสาธุเลยค่ะ
ถ้าดีเอามา 20,000
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาร่วมบุญอยู่ค่ะหลวงพ่อค่ะ
นะหนูนะ แล้วก็บอกญาติโยมได้ที่ฟังคลิปกันอยู่ละช่วยกันโยม
ค่ะ
นะเพราะว่าโรคต่างๆเนี่ยถ้าเราไปบางทีเราไปทางแพทย์ตะวันตกเนี่ยต้องผ่าต้องเจาะต้องตัดกระดูกทับเส้นก็ต้องผ่า
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อไม่ต้องผ่า
ค่ะ
หรือแม้ริดสีดวงลำทรงลำไส้ทวารไม่ต้องผ่าเนื้องอกทุกชนิดยามุ่งเป้าหลวงพ่อเนี่ย เรียกว่ากินเข้าไปไม่กี่วันละไอ้เนื้องอกไอ้ที่หนูเป็นน่ะเห็นไหมเรามุ่งเป้าอ่ะหายเกลี้ยงใช่ไหม
ค่ะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ
นั่นล่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วยามุ่งเป้าหลวงพ่อท่านสั่งเขาไว้นะอย่าไปขูดรีดประชาชนยามุ่งเป้าโรงพยาบาลเม็ดละแสนของฉันเนี่ย เม็ดละแค่10 สลึงอยากจะขึ้นราคาเหมือนกันแต่หลวงพ่อสั่งไว้ให้ช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
นะไม่ให้ขูดรีดประชาชนเพราะฉะนั้นหนูก็ยืนยันได้ว่ามุ่งเป้าของหลวงพ่อหายไหม
ค่ะ หายค่ะ
เนี่ยยืนยันได้ใช่ไหม
เป็นบุญเลย
เพราะฉะนั้นแพทย์ทางร่วมจะได้ช่วยคนทั้งโลก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทำสมุนไพรของเราให้เป็นสมุนไพรโลกให้ได้ถ้าใครโทรไปถามหนูยืนยันนะ นั่งยันได้นอนยันได้นะ
ยืนยันได้ค่ะ ค่ะ
ว่าหายแล้ว
ค่ะ
แล้วก็วันหลังผ่านมาก็มาหาลูกวัดของเราพุทธศาสนาของเราแต่ที่หลวงพ่อบอกไปตะกี้เนี่ยต้องมาช่วยกันนะ
ค่ะ
เพื่อศาสนาของเราเพื่อประเทศชาติของเราถ้าไม่งั้นศาสนาเราอยู่ไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีลูกนะไป
ค่ะ